เพิ่งสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะคะ ลุงกำลังจะเล่นนะคะ
มามาใครจะมาไกลกว่ากันมา
มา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 เดี๋ยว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 
ของเล่นยามเด็กนะครับเดี๋ยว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 นะคะ
มามามา
เอานิ้วออกดิเอานิ้วออกดิหัวหน้า
ลุงกำลัง
คืออะไรเนาะ
ไปทั้งพี่แม่ไปทั้งไปทั้งไปทั้ง
นี่นี่ อ้าวลุงทางนี้ที่ไม่เห็นไม่
อุ้ยเล่นอะไรได้นี่
เดี๋ยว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 
ไกลอันนี้ไปยังไง
อันนี้คือจรวดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จรวดนะคะเอาเอาเอา
ไอ้ก๊อต
เอา
ครับตอนไหนแล้ว
ไม่เห็นเลยนะ
ตอนไหนตอนไหน
เอา
มอไซค์น่ะ
เอา
ปอดพูนภูเขาลูกคุณนะ
พอพูด โว้ยไปไกลเด้
ครับสุดยอด
เออ
ใช่เลือด
เอาใหม่ฮะ
บ่มี
ว่ามี
ยาฆ่ามันละเป็น
ยาคามันต้น
บ่อยาก
อืม
เล็กเกินไปนะครับ
ถ้ายาเนี่ยถือบ่เหลือนี่นี่ยาสามเหลี่ยมนี่นี่บ่เฮ็ด
บายบายอดิศักดิ์นะครับ ผมไปแล้วครับผมบอกแล้วลำคาญครับ
ยาฆ่ามันเป็น
ผมบอกว่าให้มาไถหน้ามึงก็บอกมาหามึงเอ้ย
สมัยเด็กสมัยเด็กๆเล่นอย่างนี้แหละ
อ๋อ
เอายาฆ่ามากัน
ยาคาครับ
ยิง
ต้นยางนาก็จรวด
ไม่มีอะไรเล่น
ลุงลุงจิมไปไหนลุงจิม
ดัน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 ฮะ
ลุงจิมไปไหนลุงจิม
ไปตีลังกาใส่น้ำด้วยนั่นน่ะ
ไหน
นะ
นั่นน่ะน้ำขึ้นมาแล้วน่ะ
โอ้บอท่านครับ ผม
พอแล้ว
เล่นบ่เป็นครับ
มามากินนี่มาเร็ว
เดี๋ยวต่อไปก็เป็นก้านี่
อ่านะครับมีส้มตำมีอ่า
รู้ไหมทำนา
อู้ตำหลายขนาดเนาะ
และอ่านเลยปักแปล
จ้างคนเขาทำ
ทำหลายขนาด
ช่วยกันกินเด้อเมี่ยงเด้อมันเป็นเมี่ยงเด้อมันไม่ใช่
ปอ
การอ่านที่กัน
กับข้าวเด้
ปอ
ด่าด่าได้น่ากลัวสันวะ
เออแล้วเรา เล่นกัน
อ่าจังด่าไป
กินคนละสองสาม
เล่นให้ให้เห็น
หัวไป
คำกับพ่อย่า
เฉย
โอ้ยเนาะ
มันเปลวเด้อลุง
ผมทำงานเนี่ยย่าต้องแบ่งข้าวให้ผมนะ
อดิศักดิ์ก่อนจะด่าใครไป
เออ
ไปให้
เอ้ย
ผมบอกมันเหรอครับ ผมบอกมันเหรอครับ
ลุงเอาทั้งข้าว เอาทั้งที่
ผมบอกมันเหรอครับ ผม
พี่ไทยบ้านนอกมาเร็วมากเลย
ไม่มีโฆษณานะครับ
ทางกลับบ้าน
ควายมันน่ารักกว่าคนมันเยอะ
ฮะ
ครับเดี๋ยวแต่ข้าวเจ้า
นะโอ้นะ
จะแบ่งจะแบ่งข้าวใช่ไหม
ทีนี้ เดี๋ยวแต่ข้าว
ทางกลับบ้าน
เอออดิศักดิ์เป็นต่างด้าว
คุณทางกลับบ้านผม
อ่ากลับบ้าน
ได้ยินไหมทางกลับบ้าน
ไหนยังไม่รู้อยู่ไหนเฉย
พูดพูดพูด
ไม่รู้
กำลังมวนบอกมันไหนคิดว่าใครปวดจังเลยแอดประสัน
ข้าวว่าถ้าได้เป็นเม็ดแต่แบ่งเข่าแล้ว
สักกิโลหนึ่งเลยย่านะ
ผมบล็อกไปแล้วครับผม
โอ้ยยาอันยาให้เป็นกระสอบ
ข้าวยังไม่เป็นข้าวแล้วแบ่งข้าว
โอ้
ชิด
ต่างเอาโลดนะยา
ให้กระสอบเปล่าใช่ไหม
แม่ผู้ใหญ่
เออ
โอ้กระสอบเปล่า
กำลังมาครับประสันครับผม
อีหลีข่อยยังเงินเมื่อก่อนเข้าข่อยมันลืมที่ไว้ให้ยายที่เอาไปตีรถ
อืม
เอาไปกระสอบได้อทุกข่อยก็ไม่ได้สนใจได
ลูก ข้าวเจ้าลูกง่ายมั้งข้าวเจ้าหากสั่น
อืม
อยู่ประสันนะดีมาก
นี่จะเป็น
หากสั่นก็เขา
อันนี้ข้าวเจ้านะ
นี่ข้าวกอขอ
อ่าก้าเนี่ยนะครับก็จำนวนใกล้
อันนี้ข้าวกอขอ
อันนี้ก็ขอเป็นข้าว
กอขอหก
น่าจะพอ
กอขอ
เหนียว
พออยู่นะ
หกครับ
ข้าวเจ้าอยู่ฝั่งโน้นแม่จะ
มีโฆษณาสองตัว
เพราะว่า
ถอนอยู่
ข้าวเจ้าก็เป็นกอขอสิบห้า
ห้านาทีนะครับ ครับ
นี่
อ๋อ
ข้าวนะ
โฆษณามีอยู่นะคะ ผู้ใดบ้านได้เห็นโฆษณาก็ออกไปเบิ่งไหมนะครับ ผม
มาช่องสาปานด่วนเลยนะคะ
อืม
เอาเอา
มีจ้าโฆษณา ผู้ใดบ่เห็นโฆษณาก็ออกไปเบิ่งไหมนะครับ
มาดูลุงกิน
ผมออกไปเบิ่งไหมออกไป
มักต้องต่อไปเลย
ฮะ
เบิ่งหลายๆรอบนะครับ
ที่วชิราพร
ผม
ต้องลองครับ
บางคนเห็นบางคนไม่เห็นนะครับ
ต้องลอง
ต้องลอง
โฆษณานะครับ ผม
ขอบคุณมากนะ
บอกไม่ได้จนกว่าจะได้ลอง
PFC นะครับผม
ดี
พี่นาไลฟ์สดเหรอ
ตอบไม่ได้จนกว่าจะได้ลองด้วยตัวเอง
อัดคลิป
เป็นบรรยากาศนะครับทำไร่
เฮ้อลุง
ให้มัน
เอาไว้ เอาไว้นะ เสร็จ
เข้ามาต้นอะไร
อืม
ตามกระท้อน
นะครับ
เออ
อ๋อใจหมดนะฮะ
อะไรนี่ก็ได้เจ้า
ตามกระท้อนกับ
ออกไปสามครั้งแล้วออกไปสิบเทือก็ได้
อืม
ลายค่อยแตกน้ำลาย
ปาดมาอีกแล้วนู่นลุงกินไหวปะนะ
อ้าว พ่อผู้ใหญ่
FC หน่อย
แม่ผู้ใหญ่เอาอะไร
เย้
หอบมาอีกนู่น
มาเนาะ
อีกไม่ได้ไกลพูด
นะหอบมาอีกแล้วลุง
วันนี้นะครับ
ขอบคุณโอ้
นะ
อืม
ขอบคุณมาพุ่น
ขอบคุณมาตอนอ่าบ่ายโมงกว่านะครับ
โอ
อื้ ม
พอดีละตอนนั้นมันย่อยพอดี
บ่ายโมงยี่สิบนะครับผม
เออเลิกงานค่อยกินต่อ กินอิ่มกลับบ้านเลย
ดัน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 เด้อจ้ะพี่น้อง
กัปตันนะครับผม
จะไป
ไปตรงไหนลุง
นู่นเวลาเขาพักเขาก็เวลาเขาพักเบรกให้เขาตัก
ออกมา
มีครับที่ร้าน
อืม
ที่เราก็อยู่
มาครับชิดสู้ๆ
เมี่ยง
ลดเสียงแล้วนะ
มาครับ
เมี่ยงเมี่ยง
ประมาณสามพันนะครับผมดันดันครับดันดัน
เจ็บเอวไหม
เสีย
นะครับผมดันดันดัน
เป็นไง FC ครับวันนี้ก็สุดยอดมากครับมีความสุขมากเลยเนาะครับ
นานี้ป่าเยอะนะ
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะลาไปด้วยนะบรรยากาศเนาะพี่นัทขอลงคลิปก่อนนะ
เรา เปิ้ลแล้วก็ตาม หาคนเนาะ ก็
ลุงเขาอยู่กับปลาเล่น
คะแป๊บหนึ่งนะคะขอบคุณนะคะ FC
ถอนกล้าดำนากันนะครับนะ
ฝากติดตามคลิปนี้นะคะที่ตั้งใจ
นัดนัดนัด
คุยได้
ทำจ้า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 
นัด ได้ยินเสียงแล้วตอนนี้น่ะรู้แล้ว
ทำไง
นี่เวลาลุงคนลากคนลากไกลๆไง
มีรอยยิ้ม
อ๋อ
นี่
ลากน้ำ
เออ
นี่
เอ
แบบนี้บอกเลย้ว่า
ย
เออลากไกลๆนะ
ลากน้ำ
หาไม่ได้ง่ายๆนะครับนะ
เต็มข้างหลังเนี่ย
นี่
ลากน้ำโอ้ยเต็ม
เออเต็มข้างหลัง
ได้แบบนี้นะครับ
ข้างหลัง
เออเออนั่นแหละ
นะ
อ๋อนี่ไง นี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวถอนกล้า
เริ่มจะเอ็มเนี่ย
ลุง
จังหวัดใดนะฮะ
เอ็มเนี่ยมันจะมา
ถูกไหมถอนกล้าแบบเนี้ยลุง
ถอนกล้ามันจะมาทั้งอย่างนี้
อืม
ถอนจังไหนสะ
เลยนะคะดินเยอะมาก
นี่ อืม
ฮะ
ลากครับลากเงี้ยวๆครับลากเงี้ยว
ลากยาวๆ
เขาถอนยังไงวะ
ๆ
เอ้
เออเออใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น
ย
แน่ไปไปลากสักนั้นเนาะ
มีอะไรคุยกันก่อนครับ
ลากลากลากเบี่ยงลากเบี่ยง
ลากเหวี่ยง
เออ
ลากเหวี่ยง
ถ่าย
ลาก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 
ถ่ายแต่คลิป
ถ่ายได้คลิป
แต่ว่าจะกบคลิปจะถ่ายในคลิปเลย
โอ้ยค่อยจะลงไปลก
เออ
ลกตั้งแต่เมื่อวานนะพี่จิ
เออ
มิตรเว้า
ม
อุ๊ย
เจ้าน่ะไม่เห็นลุงมาเจ้าก็ไม่มาโอ้ยลุง
บ่หูจักเฮ็ด
โฆษณายาวมากนะครับผม
ขำ ลุง
บอกว่าให้ลากเงี้ยวๆ
ลุงขำ เป็นไรลุง
เดี๋ยวขำ
ขำหัวเราะ
เป็นไหมเอ็มน่ะ เอ็มเป็นไหมน่ะ
หัวเราะหัวเราะ
มาเป็นแล้ว
โอ้
เอาเลยสร้างภาพไปนั่นน่ะ
ยว่าจะมาอยู่บ้าน ตายละตายตายตาย
อ่ะ
นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะนะครับก็ตอนนี้
นี่ ถ้าถอนกันอย่างนี้นะถอนกันอย่างนี้
พอผู้ใหญ่ถึงก็แบกหม้อมาเลยนะครับนะ
อ่ะอ่ะสปาย
โอ้ยผู้ใหญ่เอา
ถือหน่อยดิ จะลองดิ ให้มันมีเสียงจอมจอมๆ
เอาอันนี้ไว้ให้เอ็มเด้อเด้อ
เอากี่นาที
ถ่ายคลิป
นะ
เนี่ยแปดนาที
นะครับ
เอาพอแล้วกล้านะพอพอ
อ้าวนะครับ
เอาขาตั้งนะพี่พี่รัต
ไปเอาเข้าเจ้า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ถ่ายคลิปเดี๋ยวแปดนาที
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับดีๆก่อนเอามาทำไมสายอะไรละเนิงละนาง
ถ่ายอะไรก็ได้
เอาทำไมลงมาเร็วจัง
มาจะถ่ายโอ้ย
เอา
เป็นตะลุแต่มัดกาเด้อมัดกับตัดสั่นดีๆเนาะโอ้ย
เอาจะถ่ายอะไรอ่ะ
เอ็มเด้อ
รีบอยู่
เอาหนูจะถ่าย
เพราะว่าตกกล้าเนี่ย
อ๋อลุงจิมจะไปไหนอะหนูจะ
โอ้ยภาพนี้สวย
เยอะมาก
ก็สิท่าให้ขีดโอ้
โอ้โห
ตอนนี้พ่อผู้ใหญ่
มันต้องทำอย่างนี้ใช่ไหม
มาถึงเรียบร้อยแล้ว
นี่นะคะพ่อผู้ใหญ่กำลังแบกหม้อนะคะ
เดี๋ยว หันทำอย่างนี้ใช่ไหมลุงดึงแล้วสายสาย
นะครับข้าวปุ้นนะครับ หรือว่าขนม
นี่มันต้องทำอย่างนี้
จีนนะครับ
ไหลมาตลอด
ขับปุ่นมานะคะ
อ่าหวังว่าข้าวปุ้นครั้งนี้คงไม่มีเสียงอีกนะฮะ
โอ้คนอะอยากกินตำกระท้อนนี่แหละ
หลั่งไหลมา
กินกับตำหมูทอดอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ใหญ่มากับแม่ใหญ่มา
ตำมักต้องเนี่ย
โอ้
แล้วต้นกินเมียงแล้ว
นะครับผม
อ้าว
ยังไม่ได้จังมัดครับ
อ้าวบัดนี้
ยังไม่ได้มาครับ
เบิ้งเยนัด
ต้นต้นกินเมียงแล้ว
ทีมได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ขาของไอ้สายบุญมาเนี่ย
อ่าตรงไหนดีเนาะ
ขาพออยู่พี่ขาพออยู่พี่
ตรงไหนดีครับ
พี่นัทพี่นัทขึ้นมาเอากล้องเร็วเร็วเร็วเขาจะวางหม้อแล้ว
อ่าตรงนี้ดีกว่าครับผู้ใหญ่นี่ครับ
โอ้ยเฮ้ย
ครับเดินเข้าไปเลยครับ
เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่
ไอ้นั่น
เดินเข้าไปเลยครับ
ไอ้นั่นลงน้ำแล้ว
ของใคร
นั่นแหละ
กระเป๋า.